ถ้าไม่อยากเห็นสตอรี่เพื่อนบางคนใน Facebook ที่โพสต์น่าเบื่อบ่อยๆ หรือบางทีเราเล่น Facebook อยู่ เผลอไปกดดูสตอรี่ของเขาโดยไม่ตั้งใจทำให้เขารู้ว่าเราไปดูสตอรี่นะครับ เราสามารถปิดแบบนี้ได้นะครับ ก็ให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่สตอรี่เพื่อนที่ต้องการจะปิด จากนั้นให้กดปิดการแจ้งเตือนสตอรี่ของชื่อเพื่อนคนนั้น จากนั้นก็เลือกได้เลยครับ อยากจะปิดหนึ่งวัน หนึ่งอาทิตย์ หรือว่าจนกว่าที่เราจะเปลี่ยน ก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้นะครับ ถ้าเลือกเสร็จแล้วให้กดปิดการแจ้งเตือน โอเคครับทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไม่เห็นสตอรี่ของเพื่อนคนนั้น บนหน้า Facebook และบนฟีด Facebook ของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถกดตามคลิปนี้แบบง่ายๆได้เลยนะครับ ถ้าเราทำแล้วเพื่อนจะไม่รู้นะครับว่าเราได้ปิดการมองเห็นสตอรี่ของเพื่อนไป โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ